โอเค สวัสดีครับ สวัสดีบ้าน CuestHouse Sawasdee นะครับ สวัสดีรอบค่ำวันศุกร์นะครับ อ่า เปิดคลิปวันนี้ด้วยแม่ติมซามครับ แม่ติมซามแม่นะแม่ของแม่หนู ครีมนวด สวัสดีลูกเอ๋ ครีมนวดครีมนวดครีมนวดนะครับ แม่ของแม่น้อง โอ้ยนอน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 อ้อน หืมแล้วก็ไหนมีแชมพูนะครับ แชมพูอยู่ข้างบน เนี่ยคือตรงนู้น อ่ะแชมพู ลงมาไหมลูก เอว <laughs> ครีมนวดเธอบัง ดูแชมพูหน่อย เอวอ่ะแชมพูลงมาแล้วอ่ะลงมาแล้วแชมพูสวัสดีครับ แชมพูนี่ก็ยอมให้เข้าใกล้ได้นิดๆนะครับ มีงับบ้างเป็นบางจังหวะอ๋ออย่าออกเล็บสิเธอ ดึงได้เธอออกเล็บอ่ะ เกี่ยวนึกว่าจะให้อาหาร <laughs> นึกว่าจะให้กับแมเรียอะไรอย่างงี้ แชมพูนะครับ โอเค พี่กวากสวัสดีครับผมอ้อนมากวันนี้พี่กวาก มาลูบอยู่พักหนึ่งแล้วยังไม่ยอมให้ไปไหนเลย พี่กวากทองหืม พี่กวากทอง อ่ะไป คนต่อไปใครอ่ะแทมมี่โหนนรอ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 ไปดูแลแทมมี่แมวแม่เนนะครับแล้วก็ปลาทูแมวแม่น้องอยู่ตรงนั้นนะครับ อ่า เสียงอ้อนๆอ่ะเสียงอ้อนๆนี่โอ้ย อ๋อสวัสดีค่ะ พี่เบคอน เบคอนนี่อ้อนมากนะครับรักคนติดคนติดคนนะฮะ อืม พอดีช่วงนี้เป็น รอบตอนช่วงผมกลับมาจะเป็นรอบปล่อยเอ่อของ หกพี่น้องเขานะครับก็เลยไม่ได้ก็เลยทำให้ไม่ได้เอ่อ รูปเล่นกับเบคอนแต่เบคอนก็ได้เดินนะครับประมาณสองชั่วโมงนะครับช่วงบ่าย อายงับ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 อ๋ออ๋ออ๋อเกี่ยวแรง เลือดออกไหมเนี่ยเกี่ยวซะ เล่นนะครับเขาอยากเกี่ยวเล่นด้วยเล็บเริ่มยาวฮะ อ่ะพี่บาระแม่ของแม่หนูนะครับพี่บาระก็จะได้ปล่อยพร้อมรอบแชมพูครีมนวดนะครับประมาณสองชั่วโมงรอบบ่ายนะครับ สบายดีปลาทูหายไปแล้วอ้าวแม่ติ่มวิ่งออกมาแต่เมื่อไหร่ แม่ติ่มซามนะฮะเมื่อกี้อยู่ในกรงนะครับนี่เดินมาข้างนอกแล้ว ก็ตอนนี้ก็กลุ่มนี้นี่แมวทุกตัวสนิทกันดีนะครับไม่มีปัญหาอะไรกัน จะมีปลาทูกับแทมมี่ดูมีวัดวัดกันบ้างเป็นบางระยะนะฮะ แต่โดยรวมแล้วยังเข้ากันได้ดีโอ้เนี่ยเลือดออกอะไรที่โดน พี่เบคอนเมื่อกี้เล็กน้อยนะฮะ โอเค ใช่พี่เบลล่าสวัสดีค่ะเบลล่าเพิ่งรูปเสร็จไปเมื่อกี้นะครับออกมานี่คือต้องมาลูบเขาก่อนพอรูปเสร็จแล้วถึงจะเขาก็ถึงไปทำอะไรของเขาอย่างอื่นต่อ เบลล่าเบลล่า โอเค โจลี่โจลี่แทมมี่ อาจจะเรียกใครแม่เนหน่อยลูก อาทิตย์ก่อนแม่เนเพิ่งมาหาไปใช่ไหมหืม มาก่อนแม่เนเพิ่งมาหาไปโจลี่นะครับสบายดีนะครับ อ่ะค่ะใครอีกหืม ใครครบยัง ครบองค์ยัง อ๋อแต้มบุญแต้มบุญไปไหนเนี่ย แต้มบุญ where are you จะบอกนะว่ากระโดดขึ้นไปอยู่ข้างบนหลังคาแล้ว นี่ใคร ใครอยู่ใต้โต๊ะอ๋อนี่โจลี่ อ้าวแต้มบุญหายไปไหน ใครเห็นแต้มบุญบ้าง ใครเห็นพี่แต้มบุญบ้าง เฮ้ยแต้มบุญหาย คิดว่าน่าจะไปอยู่บนหลังคาแล้วหรือเปล่า อยู่ใต้โต๊ะ ใต้โต๊ะไม่มี ใต้ม่านไม่มีอ้าวพี่แต้มบุญหาย อยู่ข้างบนหรือเปล่า แต่นะขอยืนขอยืนสูงนิดนึง เฮ้ยจะขึ้น ไวมาข้างบนนั้น ไม่อยู่นะฮะเอ๊ะ แต้มบุญไปอยู่ไหนเนี่ย บนเชลฟ์ บนเชลฟ์ก็ไม่มี อุ้ยประกาศพี่แต้มบุญเล่นซ่อนแอบอีกแล้ว พี่แต้มบุญเล่นซ่อนแอบกับเราอีกแล้วนะฮะ พี่แต้มบุญมามา ก่อนปิดคลิปเรามาตามหาพี่แต้มบุญกันดีกว่า ใครหาเจอก่อนชนะ อยู่ข้างล่างไหม อยู่ข้างล่างไหม เชงเง้อสิ ไม่มีนะฮะ ข้างล่างก็ไม่มีนะครับ เอ๊ะเมื่อกี้เดินออกมาแวบหนึ่งอ่ะเดินหนึ่งที่หลังม่าน พี่แต้มบุญ หลังม่านไหม เฮ้ยชุกึด ฮึบปึ๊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 บ หลังม่านหลังม่านก็ไม่มีฮะ หมดยังอ่ะเหล็กสองม่านอ่ะเอาให้หมด สักที่นี่แหละ แทมมี่ช่วยตามหาพี่แต้มบุญหน่อยแล้ว ฮึบ เฮ้ยอยู่ข้างนอก เจ๊เอ๋ อยู่ข้างนอกเปล่า ข้างนอกเปิดแค่แง้มๆไว้เพราะให้อากาศระบายนะครับ เพราะช่วงนี้พอดีฝนตกฝนตกเพิ่งจะซาซาไปเนี่ยครับ เฮ้ย ปลาทูเห็นแต้มบุญไหมลูก อ้าวนั่นไงเดินอ๋อไปอยู่ในห้องของพี่กวักนู่น แต้มบุญนะครับแมวของแม่หนู โอเคอ่ะทดแต้มบุญมาปิดคลิปหน่อยแล้ว ปิดคลิปหน่อยลูก สวัสดีนะครับ Good night วันศุกร์ขอให้ทุกท่านมีความสุข Happy Weekend ครับสวัสดีนะครับ แต้มบุญแต้มบุญ แต้มบุญแต้มบุญ ไปกับพี่แทมแล้ว นั่นนะครับอืม